สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปให้มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจ FC สายพอตอทุกๆคนแล้วก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ก็จะมาพูดถึงคนคนหนึ่งนะคะ วันนี้ผ่านเข้าไปดูคลิปพอดีนะคะ ก็เห็นเด้งขึ้นมาก็เลยไปดูคลิปนะคะ คนที่ทุกคนออกมาพูดถึงนะคะ วันนี้เนาะนะคะ มาพูดถึงหลายประเด็นนะคะ วันนี้ไปฟังมา อันนี้ขออนุญาตนะคะเนาะ อากาศหนาวก็เลยมานั่งข้างนอกนะคะ ก็ไปฟังมาค่ะ วันนี้พูดแบบให้ลุงเสียหายมากเลยนะคะ พูดลามไปถึงท่านทนายของลุงด้วยนะคะ บอกท่านทนาย 16 นะคะ พูดถึงเรื่องนี้ทุกคนก็คงรู้หมายถึงอะไร แต่ที่เรารู้ก็คือ คดีนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นจริงแค่ไหน เพราะว่าศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินใช่ไหมคะทุกคน เขาอยู่ในขบวนการหรือเปล่าเรายังไม่รู้ เพราะไม่ได้ติดตามในเรื่องนี้นะคะ แต่คนคนนี้เอาออกมาพูด ออกมาว่า ออกมาเหมือนกับโยนความผิดให้เขาไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะการเรียกลุงพลไอ้จำเลย ไอ้ผู้ร้ายอะไรพวกนี้นะคะ คือคำพูดแต่ละคำที่พูดออกมานะคะ ใช้ไม่ได้เลยค่ะ คนคนนี้นะคะ คือพูดชี้นำให้ FC ตัวเองรู้และฟังว่าลุงพลเป็นคนผิดทุกอย่างนะคะ ถ้าไม่ผิดจะมีการแจ้งความพรากผู้เยาว์ได้ยังไง แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าการว่าพรากผู้เยาว์น่ะเขาจะเขียนเลยไม่ได้นะคะ มีมูลหรือไม่มีมูล มีคนเห็นหรือไม่มีคนเห็น แล้วคุณรู้ได้ไงว่าถ้าไม่มีคนเห็น เขาจะกล้าเขียนลงได้ไงนะคะ คุณเคยเห็นไหมล่ะ คดีที่มีแพะเยอะแยะ เพราะมีการเขียนอะไรลงไป โดยที่ยังไม่ได้ข้อเท็จจริงด้วยซ้ำไป จนต้องมีคนติดคุกติดตารางเป็นแพะมามากมายแล้วในอดีตนะ คุณไม่เคยเห็นเลยคะทำไมคุณถึงออกมาแย้งว่า ถ้าไม่มีใครเห็นเขาจะมาเขียนลงได้ไงแล้วว่าพรากผู้เยาว์นะคะ อันนี้เราขอแย้งนะ บางคนไม่ได้พรากยังเขียนว่าเขาพราก หรือว่าเขียนเขาทำร้ายไม่เห็นหรือคนที่อยู่กกอกนะเห็นไหมขนาดแจ้งความเขาไปติดคุกติดตารางมาแล้วเขาก็ยังหลุดพ้นทุกข้อกล่าวหาเลยเห็นไหมนะคะ นั่นก็คนที่อยู่กกอกเหมือนกัน เกี่ยวกับเด็กเหมือนกันเขายังหลุดพ้นเลย แล้วเขาไปติดคุกเพราะข้อหาอะไรล่ะ ไปเขียนอะไรล่ะเขาถึงเข้าไปติดคุกตั้งปีกว่าๆน่ะนะคะ แล้วทำไมคุณไม่มองคดีนี้ด้วยอะนะคะ ที่คุณออกมาพูดมาว่าให้ลุงพลไอ้จำเลยไอ้อะไรทั้งพูดเกี่ยวโยงไปทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นทนายของ ลุง หรือว่าคนที่อยู่รอบข้างของลุงพลนะคะ ทุกคนและก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลนะคะ ที่ พูดโหเกี่ยวพันไปหมดเลยพูดถึง ทั้งคนที่อยู่ในจำปาดงด้วยนั่นแหละค่ะคือเขาพูดรวมไปหมดเลยคนคนนี้ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เห็นไม่ได้เข้าไปนั่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซ้ำไปแต่กลับออกมาพูดโยงไปหมดเหมือนตัวเองรู้ดีไปหมดนะคะ ทำไมตัวเองรู้ดีไม่หมดไม่ไปยื่นเองด้วยตัวเองว่าตัวเองรู้ตัวเองเห็นอะไรนะคะออกมานั่งพูดให้ FC ตัวเองฟังเหมือนกับตัวเองรู้ทุกอย่างอย่างนั้นเลยนะคะทั้งที่ตัวเองก็นั่งเดาเหมือนกันนะคะ นั่งเดานั่งพูดตามข่าวเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เราไปฟังมานี้มันทุเรศมากกับคำพูดของเขาพวกนี้นะคะ คือโยงไปหมดเลยนะคะอยากให้ทนายลุงพลมาฟังคนคนนี้พูดจังเลยนะคะ อยากให้ท่านทนายน่ะลองเอาคนนี้มาฟังดูที่ว่าเขาหมิ่นท่านหรือเปล่านะคะพูดมาได้ไงว่าท่านน่ะผิดแล้ว ว่าท่านไปทำอะไรเด็ก16ไปแล้วอะทั้งที่ความเป็นจริงยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะอันนี้เรื่องส่วนตัวของท่านทนายเราจะไม่ไปพูดถึงเพราะเราก็ไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ แต่คนคนนี้เอาออกมานั่งพูดนั่งว่านั่งดูหมิ่นผู้อื่นเขาทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้นั่งเข้าไปนั่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็ ถึงจะเป็น FC ลุงพล หัวสมองปลาซิ่วปลาสร้อยหรือกุ้งหัวอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ยังดีกว่าคนบางคนที่หน้ามืดตามัวนะคะ หลงเดินทางผิดอีกมากมายนะคะอย่าว่าแต่พวก ที่อยู่ FC ลุงพลเดินทางผิดนะคะลองหันไปดูตัวเองการกระทำของตัวเองด้วยนะคะเมื่อก่อนนะตัวเองทำยังไงนะคะมาปัจจุบันนี้ตัวเองเป็นยังไงนะคะ ถ้าคนที่รู้ลึกรู้จริงนะเขาไม่นั่งมานั่ง ว่าสาธยายให้คนอื่นว่าเป็นผู้ผิดหรอกนะคะทั้งที่ศาลท่านก็ยังไม่ได้ตัดสินเลยว่าใครเป็นคนผิดนะคะรอศาลตัดสินเนาะนะคะ เราก็เลยออกมาพูดนี่แหละค่ะโอ้ยพระอาทิตย์ส่องตาเนาะทุกคน คือแดดมาร้อนแต่ว่าก็อยากออกมานั่งนะคะ โอ้ยเนาะแดดเอ้ยแดด <laughs> นะคะเรามานั่งฟังเขาพูดนะคะพูดแต่ละคำออกมาโอ้ยนอนรับไม่ได้เลยค่ะทุกคนใครที่เป็นสายฟาดเกี่ยวสายฟาดของลุงพลลองไปนั่งฟังคนนี้พูดนะคะ แล้วมีการอ้างถึง แอด คนหนึ่งที่เข้าไปหาลุงพลนี่แหละค่ะบอกเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้ไม่อยากให้ฟาด ให้ไปนั่งเอาเงินอย่างเดียวและยังบอกคนที่อยู่ในสายยูทูบเบอร์สายลุงหรือแม้แต่ลุงด้วยซ้ำไปบอกคือเอาเงินอย่างเดียวคนที่เขาจะก่ออิฐก่อสร้างอะไรให้พวกนี้ยังไม่อยากได้อยากได้เป็นเงินแล้วคุณรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เขาได้มาน่ะทั้งอิฐทั้งหินทั้งก่อสร้างเนี่ยทำไมเขาจะไม่เอามาจาก FC เขาในเมื่อ FC เขาคือสั่งโดยตรงมาจากร้าน เครื่องก่อสร้างนะคะ แต่ไอ้คนคนนี้ออกมานั่งพูด หาว่าลุงต้องการ เงินอย่างเดียว คือไม่เอาวัสดุคือพวกหินพวกอิฐพวกปูนอะไรมาก่อสร้าง พวกเหล็กอะไรพวกนี้แต่กลับที่จะเอาเงินอย่างเดียวนะเห็นไหมทั้งที่ตัวเองไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซ้ำแล้วพูดอย่างนี้ได้ไง แล้วโยงไปถึงคนที่เข้ามาขายวัสดุก่อสร้างให้กับลุงพลครั้งแรกนะคะ เห็นไหมโยงไปถึงคนนั้นด้วยซ้ำนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ วัสดุก่อสร้างที่ลุงป้าสั่งนะที่ FC เขาสั่งโดยตรงและขนมาให้ลุงพลป้าแตน นะคะ ป้าแตนไม่ได้ไปเรียกเอาเงินว่าต้องเอาเงินมาให้เดี๋ยวจะไปซื้อวัสดุเอง เนี่ยเห็นไหมคนคนนี้พูดปรักปรำผู้อื่นเขาทั้งที่ตัวเอง ไม่ได้นั่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซ้ำนะคะ แล้วครั้งแรกที่ลุงพลที่เขาปฏิเสธวัสดุก่อสร้างอันนั้น ปฏิเสธ บางสิ่งบางอย่าง ครั้งนั้นน่ะ เพราะว่ามันไม่สำคัญไงนะคะ มันไม่สำคัญอย่างไอ้โม่อะไรนั่นน่ะ ที่เมื่อก่อนนั้นลุงเขาปฏิเสธไป ไอ้นี่มันก็เอามาโยงว่าเขาอยากได้เงินอย่างเดียว อะไรโหนะพูดแต่ละครั้งนะคะ ก็คือความหมายของเขาก็คือลุงไม่อยากได้เป็นวัสดุก่อสร้างอยากได้เป็นเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ทั้งที่ FC ลุงพลเขาสั่งนะเขาสั่งกับเจ้าของร้านมากกว่า และให้เจ้าของ ร้านนะเอามาส่งให้ลุงพลป้าแตนเป็นคนสร้างใช่ไหมคะทุกคน แต่ไอคนคนนี้ออกมาพูดนะคะ แต่ละคำเนี่ยรับไม่ได้เลยนะคะ พูดชี้นำพูดชี้แนะและกล่าวหาผู้อื่นว่าเขาผิดไปหมดทุกอย่างแล้ว ทั้งที่บางอย่างศาลท่านก็ยังไม่ได้ตัดสิน แต่คนนี้พูดไปแล้วว่าผิดผิดผิดยังไงก็ผิด เดี๋ยวจะติดคุกไปตามๆกันกับไอ้จำเลยไอ้ผู้ร้ายอะไรพวกนี้ ใครบ้างนะที่ติดคุก เซฟ หมู อ้วนอะไรมันเรียกนะ แล้วก็ ทนาย16เห็นไหม โยงไปหมดเลยว่าคนที่อยู่ข้างลุงพลป้าแตนน่ะอีกหน่อยจะได้เข้าไปอยู่ในคุกพร้อมกับลุงพลป้าแตนเนี่ยมันพูดมาได้ไงนะคะ ไม่รู้ความจริงอะไรแต่พูดออกมาได้ไงว่าเขาจะติดคุก เนี่ยแหละคนพวกนี้อีกหน่อยนะเวรกรรมตามทันจะกลับไปหาตัวเองทุกอย่างเลย อย่ามานั่งใส่ร้ายผู้อื่นเขาว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนไม่ทำศาลทั้งนี้ไม่ได้ตัดสินด้วยซ้ำไป แต่คนนี้กลับออกมาชี้นำคนของเขา FC ของเขาไปแล้วว่า คนที่อยู่ข้างลุงพลจะชิบหายหรือว่า จะต้องเข้าไปอยู่ในคุกพร้อมกับลุงพลป้าแตนนะคะ คนที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เขาจะเข้าไปติดคุกได้ไงนะคะ เขาจะเข้าไปติดคุกได้ไงเห็นไหม ขนาดคนที่ไม่เคยอยู่ข้างลุงพลเลย โดนใส่ร้ายนะคะ เข้าไปอยู่ในคุกตั้งปีกว่าๆนะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาก็ยังหลุดออกมาเลยนะคะ เนี่ยคนคนนี้นะคะระวังเวรกรรมตามทันนะ หาว่า FC สายลุงป้านะแก่ใกล้ตายแล้ว พอแก่ใกล้ตายแล้วก็จะนึกถึงแต่เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องเวรเรื่องกรรมให้ทำบุญเยอะๆอีกหน่อยก็หมดไปเยอะอะไรประมาณนี้ การทำบุญของคนเรานะคะ จะตายไม่ตายไม่รู้ แต่สิ่งที่เขารู้คือเขามีความคิดที่ดี มีความคิดที่ดี มีความคิดที่สร้างสรรค์ มีความคิดที่ช่วยเหลือผู้อื่น เขาถึงต้องบอกทำบุญไงคะ ไม่ใช่เหมือนคุณ เห็นแต่ผลประโยชน์หรือเปล่า เอาอย่างเดียวหรือเปล่า พูดให้คนอื่นเขา แต่ตัวเองเป็นคนกระทำเองไหมนะคะ อันนี้เราจะออกมาพูดออกมาแย้งในสิ่งที่คุณพูด เพราะว่าสิ่งที่เรามองเห็นคือลุงพลเขาได้ไม่ได้มาพูดเลยว่าให้ทุกคนโอนเอาเงินให้เขาอย่างเดียว เอาเงินให้เขาอย่างเดียว ใช่ ลุงเขาอาจจะเคยบอกว่า ช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกัน เพราะลุงเขาไม่ได้ทำเขาอยากจะมีกำลังใจให้ทุกคนได้รู้ว่าทำให้ทุกคนได้เห็นว่า เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่เคยคิดที่จะทำกับเด็ก ไม่เคยคิดที่จะทำในสิ่งผิดกฎหมาย อยากให้ทุกคนนะดูกันต่อไปในวันที่สิ้นสุดขบวนการ จะได้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ใช่ไหมคะ ส่วนตัวนี่เชื่อว่าลุงเขาไม่ได้เป็นคนทำถึงออกมาอยู่ข้างลุงพลไงนะคะ เนี่ยเราทุกคนถึงยังอยู่ข้างลุงพลนะ บอกว่าอีกหน่อยก็คนที่อยู่ข้างลุงข้างป้าอีกหน่อยก็ขอคำนั้นกลับไปหาตัวของเขาเองแล้วกัน ใครที่จะชิบหายก็ให้คนนั้นรับไป เราไม่รับ เราจะรับแต่สิ่งที่เจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะทุกคน FC ลุงพลป้าแตนเราจะรับเอาเฉพาะสิ่งที่มันจะเจริญรุ่งเรือง สิ่งไหนที่มันไม่ดีที่มันเป็นอัปมงคลขอโยนกลับไปหาเจ้าของปากคนเดิมของมันที่พูดออกมานั่นแหละค่ะนะคะ อันนี้คลิปนี้ก็จะมาพูดประมาณนี้ค่ะ ยาวเลยเนาะแล้วก็แดดแรงมากเลยตอนนี้เนาะก็ฝาก FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ รักและเหนียวแน่นจับมือกันไปจนถึงวันที่เราจะรู้ว่าศาลสุดท้ายนั่นแหละค่ะนะคะ ว่าสิ่งที่เราเชื่อมั่นมาตลอดว่าลุงป้าไม่ได้ผิด เราอยากจะเห็นวันนั้นค่ะ อยากจะเห็นวันที่ลุงพลถูกยกฟ้องทุกๆ ข้อกล่าวหาทุกๆ กรณีว่าลุงไม่ได้ทำลุงไม่ได้เป็นคนผิด ให้หลุดพ้นทุกข้อกล่าวหานั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็ฝาก FC ลุงพลป้าแตนทุกคนช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุกตัวที่ทำออกมานะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาดิพีชของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ ตามกำลังของเราอย่าทำให้เกินตัวนะคะ มันจะทำให้เราเป็นทุกข์ หากเราไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงลุงพลป้าแตนแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอให้ FC ลุงพลป้าแตนและก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ พูดแต่สิ่งดีๆค่ะ สิ่งดีๆก็จะเข้าหาเรานะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ